คู่ไปกับวิตามินซีนะครับคราวนี้ถ้าเรามองในแง่ของเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กในอาหารที่มีธาตุเหล็กอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ทานควบคู่กับวิตามินซีในมื้อเดียวกันใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเรามองในแง่ของอาหารเสริมธาตุเหล็กอย่างอย่างน้องแพทเองบอกว่าเริ่มมีความกังวลแล้วว่าเอ๊ะเพราะมันไม่ใช่ puree แล้วปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการเลือกกินบ้างใช่ไหมครับดังนั้น อาหารเสริมธาตุเหล็กหรือนมเสริมธาตุเหล็กเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทแล้วคราวนี้พอเป็นในเรื่องของอาหารเสริมธาตุเหล็กหรือนมเสริมธาตุเหล็กเนี่ยเราจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับรูปแบบของธาตุเหล็กที่ถูกเติมลงไปในในนมนะครับรวมถึงสัดส่วนของธาตุเหล็กต่อวิตามินซีในในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งมีการศึกษาและพบว่าถ้าธาตุเหล็กต่อวิตามินซีในสัดส่วนหนึ่งต่อสามเนี่ยจะช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กได้มากถึงสามเท่าเลยเมื่อเทียบกับไม่มีวิตามินซีนะครับดังนั้นก็เลยฝากไว้นิดนึงก็คือแน่นอนแนะนำให้กินอาหารที่หลากหลายแต่ถ้าเริ่มมีความไม่มั่นใจเสริมด้วยอาหารเสริมธาตุเหล็กเช่นนมก็จะต้องพิจารณาในรูปแบบของ ธาตุเหล็กที่ดูดซึมได้ง่ายในร่างกายเช่นไอออนเฟอรัสซัลเฟตนะครับแล้วก็ในสัดส่วนวิตามินซีที่เหมาะสมหนึ่งต่อสามประมาณนี้ค่ะ
ดีใจค่ะมีคุณทีเหมือนมีไบเบิลเคล็ดลับส่วนตัวไว้เห็นไหมคะคุณแม่หันมาเช่นเดียวกันค่ะคุยกับคุณแพทย์กันต่อนะคะพอน้องเริ่มโต เรียกว่าพ้นขวบปีแรกเนี่ยเตรียมเรียกว่าเขาต้องเริ่มทานแบบเป็นข้าวเป็นมื้อเป็นอย่างเงี้ยค่ะมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ จากอาหารเหลวก็กลายเป็นอาหารที่เป็นชิ้นๆที่น้องไม่ว่าจะหยิบกินหรือว่าป้อนค่ะแต่มันเป็นชิ้นมากขึ้นอย่างที่คุณหมอก็ได้พูดไปค่ะน้องก็จะมีวันที่อาจจะเบื่อบ้างไม่อยากกินบ้างจากที่เป็นใช่ค่ะจากที่ชอบกินตับไก่หรือกินแบบ
เริ่มยากใช่ไหม
spinach ง่ายมากบางวันก็ไม่เอาซึ่งอันนี้เราตอนแรกก็แอบเครียดนะคะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆลูกเบื่อแต่ว่าเราก็เข้าใจเด็กค่ะก็เหมือนเราเราก็ไม่ได้อยากกินเดิมๆตลอดเราก็พยายามทำความเข้าใจแต่ว่าคอยสังเกตตลอดให้ครบที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของธาตุเหล็กแล้วก็วิตามินซีให้ควบคู่กันถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าขาดเราก็จะไปให้ความสำคัญเรื่องนมค่ะเพราะว่าแพทก็ให้นมเองประมาณ เจ็ดแปด เดือนพอกลับมาทำงานหนักความที่เราหยุดปั๊มนมเนี่ยเราก็ต้องมีตัวช่วยเราอย่างที่คุณหมอบอกเลยค่ะแพทว่าเรื่องที่เราเลือกนมที่มีธาตุเหล็กที่เหมาะสมให้กับวัยของน้องอะค่ะสำคัญมากแล้วก็ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจได้ด้วย
เรียกว่าดูแลอย่างใกล้ชิดแอบถามน้องทานง่ายไหม
ใช่ โชคดีมากค่ะเป็นเด็กที่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเรา introduce ตั้งแต่เขาแรกๆด้วยมั้งคะตั้งแต่หกเดือนคือเขาเป็นเด็กที่ชอบกินตับไก่ชอบกินผักโขมชอบกินผลไม้แบบส้มๆอะไรคือ เป็นความโชคดีค่ะใช่
น่าจะเป็นที่อิจฉาของพ่อแม่หลายท่าน
ใช่ใช่ตรงนี้
ใช่
เป็นเพราะว่าเป็นเมนูที่ต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคนเนาะ
รสชาติไม่ง่ายจริงๆค่ะแพทย์เองยังไม่ค่อยชอบทานพวกเครื่องในเลยค่ะ
อ๋อ
ก็มีโฟลิกหรือตัวช่วยตัวอื่นได้
อ่าเสริมไปช่วยคุณแม่นะคะต้องบอกว่าวันนี้มีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนมาคุณแพทย์อยากจะฝากอะไรไปถึงคุณแม่ที่วันนี้ได้มีโอกาสติดตามข่าวสารการงานในครั้งนี้หรือว่าหลายๆท่านเนี่ยกำลังจะเป็นคุณแม่มือใหม่อยากจะฝากอะไรนิดนึงไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็อันดับแรกเรื่องอาหารค่ะแพทย์ว่าเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วคอยสังเกตได้ตลอดนะคะรู้สึกว่าอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลน้องนะคะเอ่อพยายามให้ครบถ้วนที่สุดแล้วก็ไม่อยากให้ละเลยเรื่องของธาตุเหล็กเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเนื้อแดงหรือว่าไข่ตับหรือผักใบเขียวค่ะแล้วที่สำคัญแล้วก็ต้องนึกถึงวิตามินซีด้วยแพรด้วยกันขาดไม่ได้เลยค่ะก็จะช่วยให้ร่างกายของน้องดูดซึมได้ดีขึ้นค่ะ แล้วอีกอย่างถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเออช่วงนี้น้องไม่กินจริงๆไม่ครบจริงๆก็พยายามเลือกตัวช่วยอย่างเช่นนมค่ะเพราะว่านมเนี่ยยังไงน้องก็ต้องทานเนาะหนึ่งปีแรกแล้วก็เราสามารถเลือกให้ธาตุเหล็กเนี่ยเหมาะสมกับอายุของน้องอันนี้ก็จะสบายใจด้วยค่ะ
ได้คุยนะคะกับคุณแพทย์มาแล้วต้องบอกว่าโภชนาการนี่เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆก็มีในเรื่องของพัฒนาการที่มีผลต่อสมอง ไอ คิว อี คิว นะคะอย่างที่คุณหมอบอกช่วงนี้มาคุยกับคุณนีน่าบ้างดีกว่าหลังจากติดตาม episode ต่างๆบ่อย episode สองแล้วใช่ไหมเมื่อเช้าก็ติดตามอยู่นะคะกับนีน่า Beauty World นะคะในบทบาทของบล็อกเกอร์จนมาเป็นคุณแม่เรียกว่ามีน้องทั้งสองคนวันนี้นะคะอยากให้คุณนีน่าได้ร่วมแชร์ประสบการณ์นิดนึงบอกว่าในเรื่องของภาวะโลหิตจางใช่ไหมคะจากการขาดธาตุเหล็กให้พวกเราได้ฟังกันนิดนึงค่ะ
ค่ะต้องบอกว่านีน่าอินในเรื่องนี้มากเพราะว่าถือว่าประสบโดยตรงคือลูกชายนีน่าคนโตน้องเบรนนอนนะคะเคยไปตรวจแล้วก็เจอว่ามีภาวะโลหิตจาง แต่ว่าถือว่าโชคดีเพราะว่าตรวจเจอเร็วแล้วคุณหมอก็ให้ธาตุเหล็กเสริมเลยก็สามารถช่วยได้แบบทันที นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้นีน่าแบบรู้สึกตระหนักมากๆว่ามันมันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ยิ่งมางานวันนี้ค่ะก็ยิ่งได้ทราบว่าเด็กไทยจำนวนไม่น้อยเลยที่ขาดธาตุเหล็กนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากการที่แบบกินอาหารไม่ครบหรือว่าขาดสารอาหาร ซึ่งจริงๆตามที่คุณทีบอกแล้วก็น้องแพทบอกด้วยว่าจริงๆอ่ะการเสริมด้วยวิตามินซีอ่ะก็สำคัญเพราะว่าธาตุเหล็กดูดซึมยากไปอีกคือทานยากไปแล้วแต่ว่ากินเข้าไปก็ดูดซึมยากอีกใช่ค่ะก็ต้องเสริมไปด้วยกันค่ะกับวิตามินซีด้วย
สอบถามได้ไหมคะตอนนั้นน้องมีอาการไหมคะหรือว่าเราเอะใจอะไรถึงทำการตรวจคะ
ไม่มีอาการเลยค่ะจะบอกว่าแบบอย่างอย่างที่เมื่อกี้คุณหมอแล้วก็คุณทีบอกมันเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนภัยเงียบมากๆอย่างเรนอนเนี่ยค่ะไม่มีอาการเลยแต่ว่านีน่าโชคดีว่าตอนนั้นไปรับวัคซีนตามปกติตาม schedule ตอนนั้นประมาณสักขวบนิดๆนะคะแล้วก็ด้วยความกังวลเราเป็นแม่เราก็จะสังเกตลูกเวลาทานอาหารนะคะว่าช่วงนี้ทำไมทานน้อยลงรู้สึกเลือกมากขึ้นแต่จริงๆตอนแรกอะก็คิดในใจลึกๆว่าหรืออาจจะเป็นเพราะช่วงวัยเขาก็จะแบบ มีความเป็นตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่แบบโนปฏิเสธทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อารมณ์แบบว่า กูเอาใครมาทำไมถึงแบบ
แต่ว่าก็กังวลก็เลยลองสอบถามคุณหมอไปคุณหมอก็เลยบอกว่าเพื่อความสบายใจก็
คือคนมันไม่ได้รู้จักวิ เก็ตปะ มึงก็คือมาหน้าใหม่สุดท้ายมึงก็เหมือนเป็นเด็กที่เข้ามาอะไรประมาณเนี้ย
ตรวจคัดกรองไปเลยก็ดี สรุปว่า แจ็คพอต <laughs> ก็ก็ตรวจออกมาค่ะเป็นภาวะโลหิตจางแต่ว่าโชคดีว่าเป็นตัวเลขที่อยู่
get ไหมมันไม่ใช่เหมือนแบบลูก เข้าแต่ละคนทำงานตลอด ทำงานอื่นด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือแบบนิดนึงใช่ค่ะเป็นนิดนึงแล้วคุณหมอก็เลยให้เสริมธาตุเหล็กยาวๆ
ก็โดนเมาส์ฉ่ำเลยทีนี้กู อุตส่าห์พูดบอกว่า ให้มัน
เลยค่ะประมาณปีกว่าๆใช่ค่ะแต่ว่า
เข้ากับพี่น้องไปเลยเลยทั้งนั้นจะได้ไหม พี่น้องมันคุมกันเราอยู่แล้ว
ก็อย่างที่บอกว่าโชคดีไม่มีผลกระทบอะไรใดๆใช่
แต่ฉันฉันพูดอย่างนี้เลยก็เราสนิทกันเราก็พูดตรงๆนะ
เออเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นภัยเงียบจริงๆเพราะว่าไม่มีอาการเลย
บอกว่ากูอะ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เออ อะไรอย่างเงี้ย
ดูอะไรไม่ออกเลยค่ะตอนแรกคิดว่าแบบถ้าคุณหมอไม่ได้แบบแนะนำเราก็อาจจะไม่ได้ตรวจคัดกรองด้วยซ้ำ
แต่นางก็เข้าใจ มึงก็ไม่รู้จัก
ดีที่ตรวจ
ใช่
เขา
ตรวจเร็วด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็ยิ่งมาฟังวันนี้ก็แบบโหมีผลกระทบต่อพัฒนาการทางสมอง
ไม่ตอนแรกนึกว่าจะหลบหลบมุม เข้าเข้าตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่เห็นทำตัวแบบนั้น
ทางร่างกายไอ คิว อี คิว ทุกอย่างเลยค่ะใช่
อาจจะแบบตอนแรกคิดว่าเขาจะหลบมุม
คือทีมเหมือนอยากจะเสริมอะไร
ก็เลยแบบ
แต่ถามนิดนึงพอเวลาเราเราตรวจนะคะเรารู้ว่าเราพร่อง
ฉันเพิ่งคุยกับไอ้ตูเมื่อวานเพราะว่าเขามาถามจาก
มีมีแนวโน้มที่จะทำให้น้องไม่สบาย
มึงเข้าใจไหมว่าเขารู้ว่าพีวิพูดสั้นครั้งแรก
นอกจากเราตกใจแล้วเราควรมีขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือว่าที่เราท่องไปเราต้องทานแบบ double triple หรือมันมีวิธีการยังไงไหมคะ
ก็บอกว่าทำไมทำอย่างนั้น คือ คือเอา จริงๆนะถ้าพี ถ้าพีเข้ากับพี่น้องวันนั้นอะ
นี่เสริมจากคุณนีน่าเลยครับอันนี้
กูก็อาจจะแบบ
ชอบคำว่าภัยเงียบเพราะมันคือภัยเงียบจริงๆครับเนื่องมาจากว่าเด็กที่มีภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กในระดับที่ไม่ได้รุนแรงนะครับกว่า
ไม่ได้มา feedback กูอาจจะแค่ถาม ว่าแบบ แบบใดๆแล้ว มันเข้ากับกูไหมวันนั้นน่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่จะไม่เป็นอาการเลยนะครับดังนั้นก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่สังเกตก็ไม่ได้อีกเพราะสังเกตไม่ออกนะครับดังนั้นเลยมีความสำคัญจริงๆที่เราจะต้อง
พี่วีอะ เรารู้จัก แต่ คน อื่นไม่ได้รู้จักเขาทุกคน คนรู้จักมันน้อยมาก
มุ่งหมายให้มี
แต่เขาอะ
การคัดกรองเบื้องต้นของภาวะโลหิตจางเนี่ยในเด็กทุกคนนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะช่วยบอกได้ว่าเอ๊ะมีความเสี่ยงหรือเปล่าแล้วไป confirm ผลอีกทีด้วยการเจาะเลือดอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นว่ามีวิธีคัดกรองที่ไม่ต้องเจาะเลือดแล้วซึ่งก็จะลดความกังวลของคุณพ่อคุณแม่ไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ
มองมาว่าเป็นกลุ่มไง เก็ตไหม แล้วแบบไปถามกูกับศิลปิน ที่แบบเขาแบบแฟนกันเยอะแยะ มันมันควรคิดได้มึงก็นั่นเอง ไม่ยอมบอกมัน อย่าเอาความอยาก เข้าใจไหม
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ย
มึงเราเข้ามาเท่าไหร่โอกาสมีทำได้สิ
ก็ยังมี
เออน้ำตาคนเราทำยังไง
เบื้องต้นไปกว่านั้นอีกก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นแบบประเมิน
แต่เราก็ เราก็ถาม
ซึ่งอาจจะเป็นแบบประเมินเบื้องต้นว่าลูกน้อยเนี่ย
เราก็ไม่ใช่นางเอกนะเราก็แค่แบบทักกูแล้วก็อยาก
ได้รับ ธาตุเหล็กจากอาหารเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า
ถามกู แต่เข้าใจเข้าใจว่าเขาจะไปหลบมุมกัน
ซึ่งเดี๋ยวทางเราจะมีมีโชว์ตอนตอนหลังนะครับซึ่งเป็นเหมือนเรียกว่าเป็นแบบประเมินง่ายๆนะครับเหมือน
หนูก็คิดแบบนั้นใช่ไหม แต่ว่า ไม่รู้ว่าน้องเห็นที่น้องกับเป็นเด็กไปหาไฟ
ว่าในแต่ละวันเรากินอะไรเราพอจะประเมินได้คร่าวๆว่าเรามีความเสี่ยงต่อการขาดธาตุเหล็กหรือเปล่าซึ่งการขาดธาตุเหล็กเนี่ยเป็นสาเหตุหลัก
ยังอยากได้ไฟอีก ไม่รู้ว่าน้อง น่าจะน้องหนูน้องหรือว่า
ของภาวะโลหิตจาง นะครับงั้นก็เลยจะขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งถึงความสำคัญของการคัดกรองภาวะโลหิตจางตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อป้องกัน
พี่ไม่รู้ว่าแบบ ยังไงแต่ว่าเหมือนร่างมัน คือ มันก็ชอบเป็นศิลปินอยู่แล้ว โดยปกติของมันเท่าที่เราเห็น
ไว้ก่อนนะครับซึ่งก็ตรงกับที่เราเกริ่นไว้ตอนนั้นก่อนหน้านี้ก็คือยิ่งตรวจเจอได้เร็วยิ่งป้องกันได้ไวเหมือนที่เคสของน้องแบรนนอนเลย
คนก็เมามันแต่ว่าในความที่เมามันก็ไม่เป็นไรคือมันคือ คือ พี่น้องไง เออแต่ทีนี้ไม่ใช่ไง
ครับ
แต่ตอนนี้น้องแข็งแรงแล้วก็เลยติดตามแข็งแรงสมวัยและดูสดด้วย
เออ สิ่งที่ ไม่รู้ว่าอีกเยอะแยะก็แค่แบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออมันเป็นแบบนั้นแล้วนางก็ตอนแรกเหมือนจะแบบนอยนะแต่นาง
อยากจะฝากอะไรถึง คุณแม่หลายๆท่านไหมคะที่ตอนนี้แบบว่ามีน้องๆอยู่แล้วก็อยู่ในช่วงวัยที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะคุณหมอนะ
บอกว่า ถ้าไม่ถ้าไม่รักก็ไม่ทำก็ได้อะไร
ก็อยากฝากให้ไปคัดกรองเนี่ยแหละค่ะเนี่ยรู้สึกว่าปกติเราพาลูกๆไปฉีดวัคซีนแต่ละเดือนแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่มีอย่างนี้เนี่ยโชคดีว่าว่ามีความกังวลเลยถามคุณหมอเลยได้ตรวจ แต่ว่าแม่ๆทุกคนจริงๆ ถ้าถึงวัยแล้ว เก้าถึงสิบสอง เดือนถูกไหมคะคุณทีก็อยากชวนให้ไปคัดกรองดีกว่า จะได้จะได้รักษาหรือว่าสมมติถ้ารู้ก็จะได้แบบเสริมธาตุเหล็กได้อย่างทันท่วงที แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องโภชนาการค่ะ เรื่องอาหารก็มีส่วนสำคัญแพทแบบเจ๋งมาก คือสามารถให้ลูกกินตับตับไก่ได้ เก่งมากค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสองขวบเราอาจจะต้องลองมาถามกันอีกทีว่าเอ๊ะน้องเอลิเซียกินได้หรือเปล่าตับไก่ใช่แต่ว่าเรื่องโภชนาการก็สำคัญค่ะ
โจทย์ยากโจทย์ยาก
แล้วก็การเสริมด้วยนมที่มีธาตุเหล็กนี่นะว่าก็สามารถช่วยได้ด้วยค่ะ
เมื่อสักครู่นะคุณทีพูดถึงในเรื่องของการตรวจคัดกรอง อยากจะตรวจคัดกรองกันแล้วก็ดูวิธีการจริงๆว่า ถ้าเกิดว่าเออเราต้องตรวจที่เขาบอกว่าไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจาะเลือด
ไม่เจาะเลือดด้วยเรามีวิธีการยังไงแล้วก็มาวัดด้วยผู้ใหญ่ก็ตรวจได้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาตรวจไปพร้อมกันเลยดีไหมคะเอาแอบขออุปกรณ์นะคะ
ดี
ส่วนท่านสื่อมวลชนนะคะ พี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่วันนี้ให้เกียรตินะคะอยู่ในงานของเรา มีสองวิธีค่ะอย่างแรกจะมี